เอ อาจาเอ อาจาเอ อาจาเออาจาเอจ้าเอ จ้าเอ อ่ะพี่แบมมาแล้วอาจาเอจ้าเอแม่นางไหนอาจาเอ อาจาเอ อาจาเอเอาปิดปิดปิด อาจาเอ อีหลามาม่าบ่ จ้าเอ อาจาเอ ทำซุกี้กินวันเนี้ย จ้าเอ ขอตั้งหน่อย
นี่มีจักบาทหาเทียบเงิน
จ้า เอ ว่า เนื้อย่างอ้วน จ้าเอ อาจจะเอยังไงอาจจะเอไหม
ฉันนึกว่าวันนี้
จ้าเอ
กินซุกี้ของแท้
จ้าเอ อะเฮ้ย จ้าเอ เอ้า เฮ้ยจ้า เอ อาจ้าเอ ว้าฮ่าฮ่า